สามโคกเรดิโอ
คุณหมอคะถ้าเวลาเราไปหาหมอแล้วคุณหมอเจอวงกลมวงกลมอยู่ที่เพดานอ่อนเนี่ยคุณหมอจะรู้หรือเปล่าว่าเราไปอมมา
คุณหมอ
มาตรงเลยเว้ย
เอ๊ะ คราวหน้าแบบว่าเดี๋ยวใช้ใช้คำว่าปู
ปีดปีด
ปูปูกับปิ๊มหน่อย
ขออภัยนึกคำไม่ทันเหมือนกัน
ก็คือเอาก็คือว่าจริงๆก็บอกไม่ได้หรอกไม่รู้อืม
ครับ
อ้าวไหนตอนแรกบอกว่าตอบได้ไงวะ
ไม่ไม่
อ่าอ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
คือคือคือไม่
มีคำตอบมีคำตอบให้
จะบอกว่างี้
ที่มา
อ่า
มันเป็นที่มาของ
เล่าให้ฟังก่อน
คำถามนี้ใช่ไหมที่แต้มถามมาเนี่ย
อืม
อืม
ก็คือมันมีไวรัลจริงๆไม่ใช่เพิ่งเป็นช่วงนี้หรอกเป็นมาก่อนหน้านี้มีเคยมีแล้ว
อืม
สักพักหนึ่งแล้วอืม
แล้วมัน มันวนวนวนมาอีกอะไรประมาณนี้ครับ
อืมอืม
เออว่า เนี่ยมีรูปรูปหนึ่งอ่าเป็นรูปในเพดานปากเป็นเพดานปากเนี่ยซึ่งปกติมันก็จะเป็นเพดานสวยๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็มันจะมีรอยเป็นรูปวงกลมอยู่ที่กลางเพดานปาก
อืม
อืมเป็นรอยแดงๆเป็นรูปวงกลมอยู่ที่เพดานปากซึ่ง
แดงแดงเนอะ อืม
อ่าไอภาพเนี้ยมันจะมาพร้อมกับแคปชั่นว่าเนี่ยถ้าหมอฟันเห็นแบบนี้นะเขาจะรู้แหละว่าคุณไปมี oral sex มา
อืม
ซึ่งก็เป็นไวรัล ถามว่า
แล้วมันจริงไหมอ่ะ
มันมันจริงไหมใช่ไหมอ่าทุกคนอยากจะถามอย่างนี้
เป็น เป็นไวรัลเป็นเป็นเป็น viral infection ไม่ไม่ใช่
เอ่อก็จะบอกว่ามัน
ไม่ใช่
คือมันก็เป็นได้เว้ยหมายถึงว่าเวลาที่มันมีของแข็งอะไรก็ตามที่มันไปกระแทกที่เพดานปากมันก็จะเป็นรอยช้ำแบบนั้นได้อืม
แต่ว่าตรงนี้มันต้องเป็นเพดานอ่อนปะไม่ใช่เพดานแข็งข้างหน้าใช่ไหม
เป็นเพดานเราว่ามันมันเป็นเพดานแข็งไม่ใช่เพดานอ่อนคือตรงที่ ใกล้ๆลิ้นไก่แล้วอะอืม
อืม
อ่ะก็คือถ้าคุณเอาลิ้นดุนเอาลิ้นดุนดุนมันก็จะมีส่วนที่มันอ่อน
จะออกแล้วอะ
กับส่วนที่มันแข็งแค่นั้นแหละ
เอ่อ ส่วนอ่อนเนี่ยมันหลุดลึกมากเลยนะอืม
คือ ถ้า ถ้าถ้าดูจากรูปนะตรงนี้มันมันเลย <laughs> ถ้าดูจากรูปที่ที่ที่เอามาให้เนี่ย
เลยกราม เลยกรามที่สุดท้าย
มันเลยมันเลยฟันมันเลย
อะ
เอาเหรอ
มันเลยฟันกรามซี่สุดท้ายเข้าไปอีกตรงนี้คือตรงนี้มันเป็นเพดานอ่อนแล้วแหละ
อ้าวโอเคโอเคแต่จริงๆไม่ได้สำคัญว่าจะอยู่เพดานอ่อนหรือว่าเพดานแข็ง
ลึกๆไงลึก
<laughs> อืมประมาณอย่างนั้น
อืม
แต่เป็นรอยของของแข็งอ่ะอืม
แต่นี้ก็อาจจะโดน อาจจะโดนเอ่อเออเขาเรียกว่าอะไรนะเออหลอดของแบบบับเบิลทีก็ได้
กระแทก
ๆเออใช่ปะ
มันมันไอ้ยแต่
อ๋อก็จริงเนอะ
ไอ้ตลอดมัน
หรือเขาอาจจะ
ไม่แต่
คิดได้ไง
ไปดูด
ว่า
เนี่ย
บับเบิ้ลทีมันไม่ใหญ่
นี้เลย
มันไม่ใหญ่ขนาดนี้ไง
คือการที่มันคือการที่มันเป็นวงคือการที่มันเป็นวงขนาดนี้ได้เนี่ยคือเอ่อ มันมัน ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่มันมันมักจะไม่ใช่ของตันปะ
เออมันดูเหมือนเป็น
เออใช่แต่มัน
อืม
ไซส์มันก็พอดีกับไอ้หลอด bubble tea เหมือนกันเนอะ
เขาดูดตีนไก่ซุปเปอร์
จริง
มันอาจ
อยู่เปล่า
ไป suction เปล่าเอ้ยแต่ suction ก็ไม่เกี่ยวนี่มันก็ต้องเป็นกระแทกเข้าไปเนาะเออ
เป็นจุด
อืม
ไม่แต่ว่าจริงๆพวกนี้มันมีชื่อเรียกนะ
ถ้าเป็น suction
มันมีชื่อเรียกเลยชื่อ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 สวยหรูเลยจำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่า
ๆเรียกว่าอะไรคะ
อ้าว
มันไม่ได้ มันไม่ได้เจอบ่อยขนาดนั้นโว้ย จะบอกว่าเรายังไม่เคยเห็นเลย
อ้าวแล้วสมมติหมออี เอ็น ที เห็นแล้วหมอ อี เอ็น ที จะรู้เลยหรือปะ
ไม่รู้จะบอกว่าเราก็จะบอกว่าเราไม่รู้เหมือนกันเป็นรอยอะไรไม่รู้ปล่อยมันไปเถอะ
ไม่ แต่แต่ว่าแบบนี้มันเป็น ecchymosis ไหมมันมีชื่อมันมีอันหนึ่งที่แบบเกิดจากการกระแทก
อ่า
ไม่ไม่ไม่แบบมันอันนี้อันนี้อันนี้มันไม่ใช่
เกิดเกิดจากการกระแทก
ecchymosis
เอ็กไคโมซิสจะค้ำๆนิดนึงมันจะค้ำ
อืม
คืออะไร
เหมือนก้อนเลือด
แปลหน่อยสิครับมันคืออะไร
คะ
อืม
ecchymosis คือเป็นรอยรอยช้ำรอยช้ำ
คุณหมอคะ
รอยฟกรอยฟกช้ำอ่ะรอยฟกช้ำเหมือนเหมือน
เลือดรอยช้ำเลือดจ้ำ ฟกช้ำฟกช้ำจ้ำเลือด
ศอกไปกระแทกแล้วมันก็เคยเป็นมาแล้วมันก็เป็นรอยค้ำๆอืม
อ๋อ อ๋อ
แขนไปกระแทกหรือว่าอวัยวะไปกระแทกแล้วมันก็เป็นฟกช้ำคือมันไม่ได้เป็นณขณะนั้นแต่ว่าผ่านไปสักวัน
แต่ว่า
เมื่อหลายวันผ่านไป
สองวันแล้วมันอ้าวมันเออมันมีรอยอยู่อะไรอันนั้นเรียกว่าเอ็กไคโมซิส
อืม อืม
เออแต่ยังบอกว่ารอยช้ำบนเพดานปากเนี่ยจริงๆแล้วก็ เป็น เขาเรียกเป็น <coughs> เป็นหลักฐานอย่างหนึ่งเวลาที่ทันตแพทย์เขาจะใช้เช็คกรณีที่แบบมีเหตุการณ์ที่แบบข่มขืนแล้วแบบให้มีการใช้ปากอืม
อ่า
โอ้
ก็อาจจะเป็นได้จะเป็นได้อืม
มันจะ มันจะมันมีชื่อเรียกเลยครับเรียกว่า Fellatio Associate Palatal Ecchymosis ก็คือเกิดขึ้นที่เพดานปากเป็นรอยช้ำจากการกระแทก
โอเคถ้า
เชี่ยเจ๋งว่า
ถ้า
โอ้
อันนี้คืออันนี้คือภาษาอังกฤษไปเลยนะคือ fellatio เนี่ยหมายถึงว่าเป็นการใช้ปากกระทำแบบนั้นคือ oral sex นะ fellatio
อืม
อ๋อ
เอ่อ
อืม
มีชื่อทางการแพทย์ด้วยต่อไปจะได้ใช้คำนี้
อ๋อ
associated ก็เกี่ยวข้องกับอืม
เกี่ยวข้อง
อ่า
อ่า
อืม
มันนี้
Palatal Ecchymosis ก็คือรอยช้ำบนเพดานปาก
palatal ก็คือ
อ๋อ
pala- palatal ก็มาจาก palate อะ palate แปลว่าเพดานปากเออ
อ่าฮะ
แต่จะบอกว่าไม่เคยได้ไม่เคยเห็นเลย
แต่คนนี้เขาฟันผุด้วยนะ
อืม
อ๋อ
ตั้งแต่
ไม่รู้
หมอกวินไม่เคยเห็นเลยด้วย
ตรวจ ตั้งแต่ตรวจมาเนี่ยไม่เคยเห็นเลย
ไม่รู้ว่าต้องไป อาจจะต้องไปถามนิติเวชไหม
ไม่เราเราคิดว่าที่หมอฟันอาจจะเจอส่วนหนึ่งมีเพราะว่ามา check up อะไรเงี้ยแต่ของเราเจอเพราะว่าเราดูแต่คนไข้ที่ไม่สบายหรืออะไรประมาณนี้คนไข้ที่ไม่สบายมันอาจจะไม่ได้
อืม
จะไปทำอย่างนั้นก่อนที่จะมาเออไม่มา check up กับเราหรอกอะไรเงี้ยอืม
อ๋อผมไม่ได้แวะสักหน่อยหนึงก่อนมาหาหมอ อ่าอ่าอ่า
อืม
ก็เป็นไปได้อืม
อื ม รูปที่สองนี้เขาแบบฟันผุเยอะเหมือนกันนะ
อืม
ใช่ให้ดูให้ดูรอยช้ำที่เพดานปาก
แต่เราจะบอกว่าที่เราเจอบ่อยกว่าแล้วก็เราคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะบอกได้ว่าคุณเคยมี oral sex มาก่อนอะไรเงี้ยก็คือ
นั่นก็คือ
เป็นหูดที่ลิ้นไก่
หืม
อืม
มันติดเชื้อไวรัสเหรอ
ก็หูดอะ
อ่า เอช พีวี
ใช่
อ่ะ
อ๋อ
หูดอะ อืม แต่เราก็ไม่เคย
ถูกต้องมัน
แต่เราก็ไม่เคย
มันมันติดเชื้อไวรัส
เราก็เราก็ไม่เคยบอกเขาไปนะว่า เออมันคุณ
เห็นนะครับ
ไม่เคยถามนะ <laughs> แต่ดูแล้วมันก็คือปกติหูดเนี่ยครับมันจะเป็นไวรัสที่ชื่อว่า Human Papilloma Virus เนาะอย่างที่ลุงลุงไรบอกไปไงซึ่งมันก็เนี่ยแหละอยู่ไม่ไม่ปากก็ตรงนั้นอ่ะอืมประมาณอย่างนั้นอ่ะแล้วก็นึกสภาพที่ปาก
อืม
มันจะไปอยู่ตรงลิ้นไก่ได้ยังไงอืม
อ๋อชัดเลย
ใช่ไหม
อืม
อืม
คิดเหมือนเราปะแต่เราก็ไม่กล้าบอกแล้วเราก็ไม่มี
ก็เหมือนพวก
ไม่เคยนี่นี่ไม่เคยบอกใครที่ไหนเลยนะ
ก็เหมือนเหมือนพวกเลิมพวกอะไร ก็คือเหมือนพวกเลิมอะไรอย่างงี้ป่ะที่มันขึ้นปากอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
หูดเลยเว้ยหูดแบบดอกเห็ดในเจอแล้วเจอเยอะด้วยนะอันเนี้ยเจอเยอะด้วยอืมเจอ
เออเออ เออ
จริงเหรอ
บ่อยเลยอืม อืม
ก็คือชัดนั่นแหละว่าไปทำกิจกรรมกันมา
คงจะมีอะไรสักอย่างเลยแหละ <laughs> แต่ว่ามันคง
แต่ว่าอาการมันจะมันมันจะไม่ใช่สดสดเหมือนกับรอยช้ำ
ใช่ใช่มันไม่มันไม่มันไม่แบบเพิ่งมามันคงมานานแล้วหรืออะไรประมาณอย่างมันก็อาจจะเป็นได้นะที่แบบเขาอาจจะไปกินอาหารที่
อ่ามันเป็นรอยสะสม
มีการปนเปื้อนตรงนั้นมาหรืออะไรประมาณอย่างนั้นเป็นไปได้ปะวะ
ยังไงวะมันจะปนเปื้อน
มันมัน
ไม่ไม่ต้องพูดให้
ยังไงวะ
น่า
ดีหรอกมันก็คือเป็นเรื่องปกติของมนุษย์นั่นแหละมันก็คงเป็นสิ่งนั้นนั่นแหละ
คือมัน
โอเคโอเคอืมจริง
อืมอืม
ก็ไม่ได้ผิดอะไร
เอ๊ะแล้วแบบ
อืม
อันนี้อันนี้ถ้าถาม
แบบ
ไซส์เรื่องไปนิดนึงแล้วหมอหูแบบเวลาหมอประวินเงี้ยหูคอจมูกตรวจคออะไรเงี้ยเคยมีแบบคนไข้ที่แบบไปเพิ่งซัดส้มตำปลาร้ามาแล้วมาเปิดปากมาอึกอะไรอย่างงี้ไหม
อืมอืม อึกนี่คืออะไรวะ
แบบกลิ่น
กลิ่น
กลิ่น
มา
กลิ่น
กลิ่นกลิ่น
มาแล้วแบบอื้อหือ
โอ้เรื่องปกติ
เอ้า
แต่ต้องนิ่งเขาไว้ใช่ไหม
มีทุกกลิ่นเลย มีทั้ง รู้อะไรไปทำอะไรมาเนี่ย แต่ที่ที่รู้ง่ายที่สุดคือกลิ่นเหล้าเนี่ยแหละกลิ่นเหล้ามันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวเนาะกลิ่นเหล้าที่
อ๋อแล้วมันแล้วมันชัดอยู่แล้ว
กลิ่นเหล้าที่มันที่มันลงท้องไปแล้วอ่ะมันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวอะไรประมาณเนี้ย
ละมุดมาเลย
เออเออเออ
หึงเลยอะไรเงี้ยรู้อืมกลิ่น
อ่าอ่า
กลิ่นแบบ
บุหรี่หรือว่ากลิ่นอะไรเงี้ย
เหม็นเปรี้ยว เออเออ
กินกินส้มตำก็มีก็รู้ <laughs> แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะตามสบายอืมมันมันมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้รู้สึกแย่อะไรขนาดเพราะเรา
ปลาร้ามาเลยฮะ
เพราะส่วนหนึ่งเพราะว่าเรา
ดิเซกอาจารย์มา
ชิน
เพราะเรา
แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะเราเคยไปเจอกลิ่น กลิ่นที่เคยบอกไปแล้วว่ากลิ่นอึ
กลิ่นมะเร็ง
กลิ่น กลิ่นอึมะเร็งมะเร็งลำไส้ใหญ่เรารู้สึกว่ากลิ่นนั้นมันแบบ
อ่า
แย่แย่กว่านี้เยอะอะไรเงี้ยเออเราก็แค่กลิ่นแค่นี้เราก็ไม่รู้สึกเท่าไหร่อะไรเงี้ยลุง
ที่สุดแล้ว เออ
เป็นหมอต้องอดทนนะฮะ
ไรนะครับ ลุงไรเคยได้กลิ่นอะไรจากปากใครไหมครับ
ส่วนมากก็กลิ่นเหล้าเนี่ยแหละ
อืมลุงไรน่าจะเจอบ่อยนะกลิ่นเหล้าอืม
เออสายนี้น่าจะเล่าเยอะ
อืม
จริง หรือมีหรือมีกลิ่นอะไรประหลาดประหลาดหรือเปิดเปิดอะไรมาแล้วเจออะไรที่แบบอู้แล้วก็ต้องนิ่งไว้อะไรอย่างนี้ไหม
อืมก็ไม่นะ เวลาเปิดปากก็จริงๆจริงๆตั้งแต่โควิดมาก็แทบจะไม่ค่อยเปิดปากตรวจเท่าไหร่
แหม
เออเออก็จริง
รอดเลย
เออ
แต่หมอฉุกเฉินต้องมีเคสที่คนไข้อายแต่เราก็พูดไม่ได้เยอะปะ
ฮะ
อืม
เช่น แบบเอาอะไรยัดตูดมาอะไรเงี้ยแล้วมาฉุกเฉิน
อ๋อไม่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 ก็ไม่นะ
อ่า
ยังไม่เคยเจอใช่ปะ
ไม่ค่อยเจอหรือไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยเจอไม่ค่อยเจออืม
เออเออมันต้องมีเคสนึกว่ามันแบบหมอหมอฉุกเฉินจะต้องมีเคสอะไรที่มันแบบ คนไข้ไม่กล้าพูดเลยอย่างเงี้ยแล้วก็แบบโผล่มาจะให้หมอตรวจอะไรเงี้ยไม่มี
ก็ตั้งตั้งแต่ทำงานมาก็ยังยังไม่ไม่ไม่มีอะไรแบบนั้นนะอืม แต่ว่าคือแต่ว่า
ก็เดี๋ยวเตรียมรอรอเคนไปแล้วกัน
แต่ว่าหมายถึงว่า
อะไรวะ
<coughs> แต่ส่วนมากคือถ้าสมมติสมมติว่าจะมาก็แบบบางทีแบบพวกที่มันเกี่ยวกับเรื่องของอวัยวะเพศพวกนี้มันก็จะจะพูดลำบากนิดนึงบางทีเขาก็จะ <coughs> เรียกแบบว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวขอขอหมอผู้ชายขอ
อ้าวนี่ไง
ขอพยาบาลหรือผู้ช่วยผู้ช่วยพยาบาลผู้ชายที่แบบว่าเข้าเข้าไปตรวจด้วยกันนิดนึงแบบว่าบางทีเขาก็ไม่ไม่อยากได้หมอผู้หญิงอะไรเงี้ยก็ได้อืม
อ่าอ่า อ่าอ่า นึกออก
อืม
อ่าเข้าใจเข้าใจ
อ่า
ใช่เข้าใจ
คือบางทีบางทีมันก็จะแบบเป็นเส้นเลือดขอดแล้วบางเหมือนแบบมันมี มันมีมันมีตุ่มอะไรสักอย่างแล้วเขาก็ไปเกาแล้วก็แบบสะเก็ดมันหลุดแล้วเขาเลือดออก
อู
อ๋อ
้ พอนึกออกพอนึกออก
เป็นต้นอะไรแบบเนี้ยพวกนี้หรือไม่ก็บางทีเป็นพวกเอ่ออัณฑะอักเสบเขาก็ไม่เขาคือเขาเขาก็ไม่ค่อยอยากไม่อยากให้ตรวจอะอืมคือ
อืม
เออเออเออ
มันมันเป็นโรคมันเป็นมันเป็นโรคธรรมดามันเป็นโรคธรรมดาไม่ได้ไม่ได้มีอะไรแบบพิสดาร แต่ว่า
อืม
อืม
พอมันอยู่ตรงนั้นเขาก็อาย
อืม
อ่าอ่าอ่า
แต่
เฮ้ยอันนี้เราขอเราขอ
อืมออก
กลับมาที่เรื่องไอ้รอยในปากนี้ได้ไหม
อืม
นิดนึงคือ
อืม
อืม
ว่าอ่ารูปที่เอามาให้ดูเนี่ยเนาะคือมันก็เป็นรูป รูป รอยแดงๆอย่างเงี้ยครับคือถ้าเกิดว่ามันโอเคมันหายไปเนื่องเนื่องมาจากมันเป็นรอยช้ำเนาะคือมันก็ควรจะหายไปประมาณสักหนึ่งสัปดาห์หรืออะไรเงี้ยควรจะหายแล้วอะไรประมาณอย่างนั้น
อืม
แต่ถ้าเกิดไม่หายเนาะ
อืม
ควรไปหาควรไปหาหมอนะครับคือมันอาจจะเป็นโรคที่ไม่ดีอย่างอื่นก็ได้ อืม
รอย
อ๋อ
ยกตัวอย่างเช่นเอออยากอาจจะเป็นมะเร็งก็ได้เป็นอย่างนี้ได้เลยมันเป็นลักษณะแบบเดียวกันอย่างนี้ได้เลยในใน
โรคอย่างมะเร็ง
หรือว่า
ระยะ
แบบเป็น
จริงๆ
แรกๆอะไรอย่างเงี้ย
ผื่นปูด
หรือ
อืม
อ๋อ
ว่าจริงๆคือที่แบบเป็นเป็นเป็นลักษณะประมาณอย่างนี้เนี่ยคือแต่ถ้าสมมติว่ามันเกิดที่ผิวหนังที่อื่นบางทีมันเป็นผื่นแพ้ยาหรือว่าอะไรสักอย่างก็ได้
อืม
อ๋อ
ถ้ามัน
เออ
อ๋อ
ถ้ามันไม่ได้มีเหตุการณ์เนาะอืมแล้วมันเป็นขึ้นมาเองของมันอะไรอย่างเงี้ยอืม
ซึ่งมันซึ่ง อืม ซึ่งมันเกิดซึ่งมันเกิดที่ผิวหนังได้มันก็เกิดมันก็เกิดที่เยื่อเมือกได้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ถูกต้อง ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเป็นนานแล้วไม่หายเนาะรบกวนไปหาหมอหรือถ้าเกิดในช่องปากจะไปหาหมอฟันก่อนก็ได้ครับ แล้วหมอหมอจะได้ไม่ต้องเสียเสียเวลามากไปใช่
เอาขี้เกียจนี่หว่า
ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจก็บอกมาเว้ย
อะไรวะ
มาได้มาได้มาได้แต่คิวยาวนิดนึง
เอาละพอเถอะบ๊ายบาย
โอเคบายครับ
นี่ครับ